วันนี้ก็จะมาผัดกวางตุ้งนะครับ ใส่หมูบดนะครับ ก็จะทำแบบง่ายๆนะครับวันนี้ ก็เป็นเมนูง่ายๆอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะเพิ่มความหวานด้วยหอมหัวใหญ่นะครับ ก็จะนำลงมารวนให้เข้ากับหมูบดก่อนนะครับ ให้หมูบดสุกได้ระดับหนึ่งก่อนนะครับ ความหวานของหอมหัวใหญ่ก็จะซึมเข้าไปในหมูบดนะครับ แล้วก็มีความหอมนะครับ นี่เลยนะครับ ปกติแล้วเราก็จะ ผัดแบบ ไม่ใส่พริกนะครับสำหรับเมนูนี้ผัดแบบรสชาติอ่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะเพิ่มความเผ็ดเข้าไปเล็กน้อยนะครับ จะใส่เป็น พริกนะครับ เป็นพริกสดนะครับ โขลกหยาบไปพร้อมกับกระเทียมเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เมื่อหมูบดสุกได้ที่นะครับ ก็จะเติมพริกแล้วก็กระเทียมที่เราโขลกหยาบไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ก็จะผัดให้มีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ นี่ครับ จากนั้นก็จะเติมไข่ไก่ลงไป1ฟองนะครับ ก็รอให้ไข่ขาวเซตตัวก่อนสักพักนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะยีให้เข้ากันดีนะครับ เพื่อให้ไข่เข้าไปเคลือบในหมูบดนะครับ เพิ่มความมันนะครับ นี่เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ จากนั้นก็ปรุงรสเลยนะครับ ก็จะปรุงรสด้วยชูรสแล้วก็น้ำตาลนะครับ ใส่ลงไปอย่างละส่วนนะครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวนะครับ จากนั้นก็เติมผักลงไปได้เลยนะครับ ผักนี้ก็ใส่ลงไปให้แบบท่วมๆเลยนะครับ เนื่องจากว่า พอเขาโดนความร้อนเขาก็จะหดตัวลงเองนะครับสำหรับกวางตุ้งอ่อนๆนะครับ จากนั้นก็ ผัดให้เข้ากันดีนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยครับ แช่ในน้ำเย็นไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อให้ผักมีความกรอบนะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบแบบมีน้ำ ขลุกขลิกหรือน้ำแบบท่วมๆนะครับ ก็สามารถเติมน้ำตามความต้องการได้เลยนะครับ ก็จะผัดจนกว่า ผักสลดนะครับ นี่ครับ พอผักของเราสลดได้ที่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เพียงแค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับ ผัดกวางตุ้งใส่หมูสับนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ